พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สุขศึกษาและพลศึกษา
มาดูอิทธิพลของสื่อที่มีผลต่อพฤติกรรมสุขภาพกันนะครับ นักเรียนครับ ในชีวิตประจำวัน เราได้พบเห็นและใช้สื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ เกม ภาพยนตร์ การ์ตูน หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และอินเทอร์เน็ต ซึ่งสื่อต่างๆ มีการนำเสนอข้อมูลทั้งที่ดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคว่าจะเลือกใช้สื่อในแนวทางใดนะครับ
ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ปรากฏบนสื่อ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพดังนี้ครับ 1. การโฆษณาสินค้าและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ใช้ในชีวิตประจำวันล้วนมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อ เพราะมีเทคนิควิธีการโฆษณาที่ชักจูงโน้มน้าวให้ผู้บริโภคคล้อยตาม และตัดสินใจเลือกใช้สิ่งของเหล่านั้น 2. การนำเสนอเรื่องราวและภาพเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศที่ขัดกับศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม รวมทั้งการกระทำรุนแรง ซึ่งการได้รับข้อมูลเหล่านี้เป็นประจำ จะทำให้รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดา สามารถทำได้โดยไม่ผิดหรือก่อให้เกิดโทษ จนกลายเป็นวัฒนธรรมของสังคม 3. การแต่งกายและพฤติกรรมของนักร้องนักแสดง ทำให้เด็กๆ และวัยรุ่นเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ ซึ่งอาจนำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสม